หลังเกมทีมชาติไทย U17 ถล่มใน 19-0 ขึ้นจ่าฝูงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่มดี วันที่ 25 ตุลาคม 2567 เวลา 2 ทุ่ม ณ ชลบุรีสเตเดียม การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รอบคัดเลือกกลุ่มดี นัดที่ 2 ทีมชาติไทย U17 พบบรูไน เกมนี้เทพเจเด็ดมีลาภ ตัดสินใจโรเตชั่น โดยใช้ 2 กองหน้าอย่างทิตินัยจงเกตกร และพีรดาเหล่าสวัสดิ์ ส่วนตรงกลางมีภานุพงษ์วันอ่อน สนับสนุน ผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป 19-0 ยิงยังไง 19 ลูก ยิง 5 นาที 1 ลูก สำหรับนัดต่อไปครับทีมชาติไทย U17 จะลงสนามพบอินเดียที่ชลบุรีสเตเดียมในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 เวลา 2 ทุ่ม ถ่ายทอดทาง AIS Play ต่อไปเรามาฟังคอมเมนต์จากโลกโซเชียลนะครับ คอมเมนต์แรกครับ บอลแพ้ในคืนหลอกลวง คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่ คอมเมนต์ตอบมาครับ ไม่เป็นไรลูก เราเล่นเพื่อสุขภาพ คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่พี่นั่นเด็ก 17 ใช่ปะ คอมเมนต์ต่อมาครับ พี่พี่เด็กพวกนี้มันกินข้าวกันมายัง คอมเมนต์ต่อมาครับ อะไรกันครับนี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ให้ผมดูอะไรเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาครับ กินข้าวมายังลูก คอมเมนต์ต่อมาครับ สงสารประตูมันท้อแท้ คอมเมนต์ต่อมาครับ โหดมากเด็กๆ เล่นดี วิ่งไล่เพรสสุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อมา สงสารเขาเหมือนกันนะ จบเกมต้องให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะเด็กๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ สุดยอด ทรงบอลสวยงาม ถ้าคมกว่านี้คง 20 กว่าสำหรับคอมเมนต์สุดท้ายครับ ใครไม่อาย ผมอาย ครับนี่เป็นคอมเมนต์จากโลกโซเชียลนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ